เที่ยงมันก็ปิดยาวเลยทีนี้
ไม่แล้วแล้วเมื่อกี้พี่มาใครอ่ะ
นี่ไงเพื่อนพี่
<coughs>
คลิน
คือเพื่อนที่แบบอยู่ในแก๊งด้วยกันเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ่าเป็นเพื่อนเออคือแบบไปรู้จักกันที่ทำงานเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
ใช่รู้จักกันที่ที่มันติเวิร์ด
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
ไอ้เฮียเกือบแล้วเกือบแล้ว คุณนึกว่าจะไม่อยู่ซะแล้วไอสัตว์เอ้ย เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง สักวันดอกไม
โอเคโอ้อยู่เยอะมากเล้ย
จะบาน เออ เติมดีผู้หญิงแม่งเยอะผู้ชายอีก ส่องเอา โจ๊กโรเจอร์ ล้อ โดนนะ ถ้าล้อผมโดนพี่เข้มนะบอกก่อนนะพูดก่อนนะ พี่เข้มเด้งให้ผมนะเอาจริงนะ กูพูดก่อนว่าพี่เข้มเอาจริงนะเว้ย
โจ๊กพี่มาละน้อง
สุดยอดเฮ้ยทำไมเมื่อคืนพี่ส่งข้อความมามันสิบชั่วโมงที่แล้วคือพี่วามทั้งคืนเลยเหรอ
เอามันเมืองมันปิดไปตอนตีสี่ไง
แล้วยังไงต่อ
ตีสี่มันปิด พี่ก็ไป ว่ารอมันเปิดใช่ไหม ชั่วโมงหนึ่งมันไม่เปิดพี่ก็เลยแอบเงียบไปก่อน
แอบงีบแล้วตื่นมาตอน
ตื่นมาอีกทีหนึ่งประมาณแปดเก้าโมงพี่ก็เข้ามาฟาร์มอีก เที่ยงมันก็ปิดยาวเลยทีนี้
ไม่แล้วแล้วเมื่อกี้พี่มาใครอ่ะ
นี่ไงเพื่อนพี่ คลิน
คือเพื่อนที่แบบอยู่ในแก๊งด้วยกันเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ่าเป็นเพื่อนเออคือแบบไปรู้จักกันที่ทำงานเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
ใช่รู้จักกันที่ที่มันติเวิร์ด
พี่มันไม่ธรรมดานี่หว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเบิกรถแป๊บนึงผมไปเบิกรถ
ใช่ไม่ใช่น้อง โอเค
จะเจอกันที่ไหนนะเจอกันข้างล่างแล้วกันตกโอเคเจอกันเดบล่าง
เลเบลล่างก็ได้เลเบลล่างมา โอเค
เฮียพี่แค่แม่งพาหญิงมาด้วยไอ้สัตว์เอ็ดแม่ไงล่ะพวกมึง อึ้งแดกเดไอ้เฮีย ล้อเหรอไม่จำเป็นต้องเก่งก็มีหญิงได้เว้ย เสือเข้มครับเสือเข้ม แต่เสียงพี่เข้มเพลียนะ <laughs> เอาไอ้เหี้ยฟาร์มหนักเป็นไรอ่ะมันก็ต้องมีเพลียบ้างดิน้องเอ้ย เป็นไงบอกว่าวันนี้ของครบเป็นไงโอ้โห ไม่มีผิดหวัง พี่มาต่อพี่ไม่เหนื่อยหรอกเตะบอลเอาจริงกูก็เหนื่อยแหละแต่กูดันบอกพวกมึงไปแล้วไงว่ากูจะมา เดี๋ยวกูบิดแม่งก็ด่ากูอีก พรุ่งนี้แม่งแข่งประลองเวทอีกและดราม่าเมื่อคืนแม่งจบยังวะเนี่ย ไม่จบบานปลายอีก ช่างมันค่อยเจอวันแข่ง เฮ้ย มีเรื่องกันเหรอ เขามีเรื่องกันเหรอ
เขาน่าจะเหม่อกันตั้งนานแล้วครับ
อะไรนะหมายความว่าไงนะ
เขาเหม่อยื่นเหม่อตรงนี้นานแล้วครับ
คือคือแบบมามารอบนึงแล้วเหรอเห็นข้อมือเหรอ
มาสามสี่รอบแล้วครับ
สักวันดอกไม้จะบาน อ่า
ไม่มีเงินเท่าไหร่นะ
อ้าวไอ้สัตว์สเปอร์นำและไอ้เหี้ย
น้องชายมีเงินเท่าไหร่นะน้อง
มีเงินเท่าไหร่อ่ะ
อะไร
เออแป๊บนึง ไม่อยู่สองหมื่นอ่ะให้ไปกดหมดได้หรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวเองกับที่พี่ก็ได้ไม่เป็นไร
พี่มีเหรอ
มีสองแสนกว่าละ
สองแสนเลยเหรอพี่ไปตามจากไหนสองแสนอ่ะ
พี่ฟาร์มมาวันนี้เองกระเป๋าเลยนะ
กระเป๋า สองศูนย์แปดห้า แล้วไงต่อ
พวกทองนี่เองมีครึ่งหนึ่งใช่ไหม
เออทองมีอยู่ยี่สิบแท่งอ่ะ
หนึ่งพี่เก็บของกัน พี่รู้แล้วว่าไม้มันตียังไง
แล้วสรุปได้ไงอ่ะ
ต้องตีมาเชกับมีดก่อน
ต้องตีมาเจกับมีดก่อน
เพราะว่าเองมาดูที่โต๊ะก่อน เห็นไหมถ้ามันสำเร็จอะข้างล่างอะมันจะมีเศษบูปินอะไมโออะ
อ๋อ
เออ แต่เขาเอาการันตีออกไปแล้วนี่เมื่อวานมีการันตีแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกผมว่า แล้วมันตีตู้ตรงไหนอ่ะ
นี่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 
สักวันดอกไม้จะบาน เรียบร้อย
สวย ได้ตู้ละ
<coughs> แล้วยังไงต่อ
ไม่มีอะไรต่อแล้วพี่ก็จะไปพักตอนแรกอะว่าจะมาอีกทีหลังเที่ยงคืน เองเข้ามาพอดีไง
อันนี้อันนี้มันจะเที่ยงคืนแล้วนะพี่จะไปพักแล้วมาทีหลังเที่ยงคืนไม่เป็นไรคือผมไปหาตังค์ได้คือพี่ไปพักก่อนแล้วเจอกันหลังเที่ยงคืนตกลงหรือเปล่า
ได้
เคยว่าเจอเจอ
โอเค
ฮะ
กันหลังเที่ยงคืนนะ
เดี๋ยวนะเจอกันหลังเที่ยงคืน
ก็ก็พักแป๊บนึงอ่ะไม่เป็นไรหรอกพักแป๊บนึง
ไอ้
หัวร้อนทำไมอ่ะ
แป๊บหนึ่ง โอเค
น้ำแป๊บหนึ่ง
สู้ๆนะเข้ม
เฮ้ยคือ
โอเค
ไม่พวกนี้พี่ไม่ทำงานเหรอ
ทำดิ
แล้วมันพี่ไม่ไปพักเลยอ่ะ
ปกติพี่ต้องอยู่เล่น airdrop ตีลูกตีสองที่นู่นเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เล่นลูกเนี่ย
คือเออพี่ต้องไปเล่นไอ้ดับตีสองหมายถึงไปกันทั้งสองคนเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับ
คนเดียวคนเดียวไม่ใช่แค่พี่คนเดียว
พี่พี่สองคนเป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อน
เคยกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำกันหรือเปล่า
เลยครับ
ผม
ยังยังยัง
เฮ้ยยังยังหมายความว่าไงยังหมายความว่าไง
ยังไม่เคยกุ๊กกิ๊ก
อ๋อโอเคมันคือยังก็คือแบบยังไม่ใช่ตอนนี้ถูกหรือเปล่า
ใช่
อย่างงั้นพี่ไปพักเจอกันหลังเที่ยงคืนนะ
โอเคน้อง
ถ้าพี่ไปมาก็ไม่เป็นไร
เองมาไหมล่ะเองมาไหม
ไม่ผมอยู่นี่ไงผมไม่ได้ไปไหน
ไม่หลังเที่ยงคืนนะมันรีไหมล่ะมันไม่รีนี่เนาะมันรีหกโมงเย็นนี่แหละ
อ้าวสรุปมันดีหรือเปล่าพี่ดูก่อนถามว่าก่อนมันดีหรือเปล่า
มันรีหกโมงเย็นกับหกโมงเช้าเดี๋ยวพี่ดูกัน
ไม่ถ้ามันไม่รีเข้มก็อยู่กับเขาไปก็ได้เดี๋ยวคินไปพัก
ไม่คือพี่เข้มแบบมันจะไปพัก
เข้มไหว
พี่ว่าพี่จะไปอาบน้ำแป๊บนึงไง
โอเคงั้นถ้าพี่มาแล้วบอกผมตกลงหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวพี่ทักหา
โอเคตกลง
พี่ไปไปอยู่แลนด์ชมพูแป๊บนึงกันนะยื่นมือกัน
มึงอย่าล้อพี่เข้มนะเขาดูมึงอย่าล้อ มันจะต้องมีคนรวยบ้างเหรอวะ กูจะบอกให้ พี่เข้มแม่งร้ายว่ะไอ้เชี่ยวันนี้แม่งพาสาวมาด้วยไอ้สัตว์ ไม่ธรรมดาวะ แมนยูเรายังไงเนี่ยพี่เฮ้ย ใจเย็นดิ มันก็พอมีได้มีส่วนอยู่น้อง ใจเย็น วันนี้แมนยูน่าจะไม่แพ้วันนี้แมนยูไม่แพ้สเปอร์เอา แมนยูไม่แพ้สเปอร์วันนี้แค่นั้น พี่สนใจ อาร์ โอ เอ็ม ไหมไม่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 เล่นครับ จบครึ่งแรกสองศูนย์อะไรจบครึ่งแรกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งคอยดู ไม่มีสองศูนย์แรงนั้นน่ะน้อง